ข่าวพักค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบเจ็ด กันยายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่ออาโมริมหายใจไม่ทั่วท้อง สามเกมถัดไปอาจจะเป็นศึกชี้ชะตาของเขาในครั้งนี้ก็เป็นได้ โดยบริเวณอาโมริมเฮดโค้ชเก้าอี้ร้อนของแมนยูอาจจะถูกตัดสินชะตากรรมในอีก สาม เกมถัดไปหลังจากที่เปิดซีซั่นใหม่ได้อย่างน่าผิดหวังในครั้งนี้ โดย Daily Express สื่ออังกฤษรายงานข่าวบอกว่าอาโมริมเองนั้นกำลังเผชิญความกดดันมหาศาลหลังจากที่พาทีมเก็บไปเพียงแค่ สี่ แต้มจากทั้งหมด สี่ เกมแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า และเมื่อรวมช่วง สิบ เดือนที่คุมทัพคว้าชัยชนะไปเพียงแค่ แปด เกมจากทั้งหมด สามสิบเอ็ด เกมในพรีเมียร์ลีก แม้ผู้บริหารระดับสูงของแมนยูยังคงต้องอคอยการสนับสนุนการทำงานของบริเวณอาโมริมอย่างเต็มที่ เพราะการเปลี่ยนแปลงเฮดโค้ชตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลอาจจะนำมาซึ่งผลร้ายมากกว่าผลดี อย่างไรก็ตามความอดทนของคณะกรรมการการบริหารของสโมสรอาจจะมีขีดจำกัดในครั้งนี้ ตามการรายงานข่าวระบุนะว่า สาม เกมนัดถัดไปของพรีเมียร์ลีกเองนั้นจะมีผลโดยตรงต่อการตัดสินอนาคตของอาโมริม คือเกมเชลซีนัดเหย้า เบรนท์ฟอร์ดนัดเยือน และก็ซันเดอร์แลนด์นัดเหย้า หากผลการแข่งขันยังองออกมาไม่เป็นที่น่าพอใจ โค้ชชาวโปรตุเกสเองก็อาจจะถูกปลดออกจากตำแหน่งในช่วงพักทีมชาติช่วงเดือนตุลาคม ก่อนถึงเกมหนักในการเยือนแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลหลังจากนั้นในครั้งนี้ทางนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างน่าผิดหวัง หลังจากที่จบฤดูกาลที่แล้ว อันดับที่ สิบห้า ย่ำแย่ที่สุดในรอบกว่า ห้าสิบ ปีของสโมสร ไม่เพียงแค่ระบบการเล่น และก็แท็กติกต่างๆของอาโมริม ที่ถูกมองว่าไม่เหมาะสมกับทีม ยังมีการรายงานข่าวด้วยบอกว่าผู้เล่นตัวหลักบางคนนั้นเริ่มหมดความเชื่อมั่นในตัวอดีตเฮดโค้ชของสปอร์ติ้งริชมอนด์ในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้ว เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไรอาโมริมกับอนาคตของเขาเริ่มนับถอยหลังแล้วนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงบอร์นมัธหวังรั้งอิบราโอราต่อสัญญาตุลาคมกันท่าผีในครั้งนี้ เมื่อสโมสรบอร์นมัธเองพอใจกับเฮดโค้ชอันโดนีอิบราโอราเป็นอย่างยิ่งวิ่งเต้นหารือเพื่อที่จะให้ต่อสัญญาฉบับใหม่ลุล่วงในช่วงโปรแกรมทีมชาติช่วงเดือนตุลาคม เจตนาไม่อยากจะให้แมนยูนั้นตามมาต่อแย่ โดยการรายงานข่าวจากทางด้านของ The Ice Paper รายงานข่าวบอกว่าอิบราโอราคือหนึ่งใน shortlist ของกุนซือใหม่ของแมนยูร่วมกับทางด้านของโอลิเวอร์กราสเนอร์จากคริสตัลพาเลซหรือว่าแกเรธ เซาเกตจากโชเซ่ มูรินโญ่ที่ว่างงานกรณีต้องเด้งโรเบนอาโมริมออกจากตำแหน่งในครั้งนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเดอะเชอรี่เองนั้นอยากที่จะรั้งกุนซือฝีมือดีต่อไปจากสัญญาที่กำลังจะเข้าสู่ปีสุดท้ายผูกพันและก็ผูกมัดเพียงแค่มิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก ในครั้งนี้ การหารือที่ผ่านมาก็รุ่ร่วงไปได้ด้วยดีคืบหน้าตามลำดับในครั้งนี้หากว่าไม่ได้มีอะไรผิดพลาดในช่วงเดือนตุลาคมคงพอจะ กรอบเงื่อนไขการจ้างงานระยะเวลาผูกมัดค่าจ้างและก็ค่าชดเชยกรณีที่มีความสนใจจากค่ายอื่นที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ แหล่งข่าวใกล้ชิดกุนซือในวัย สี่สิบสาม ปีอ้างเลยนะว่าสัญญาใหม่จะเป็นแค่ สอง ปีถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด บวกออปชั่นเพิ่มเติมได้ หนึ่ง ปียืดหยุ่นต่ออนาคตของทุกฝ่ายในครั้งนี้ ซึ่งผลงานของอีราโอราฐานะที่เป็นบอสที่ Vitality Stadium เก้าสิบสอง เกมตีเป็นแต้มเฉลี่ย หนึ่งจุดสี่หก คะแนนต่อ หนึ่ง นัดในครั้งนี้เลยทีเดียวนะเป็นในว่างานนี้ก็น่าเสียดายนะฮะที่เขาไม่ปล่อยและก็กันท่าอีราโอราเอาไว้เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าใครจะเป็นเช่นไรเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงนะมูพร้อมจะคุมผีเต็มร้อยหลังจบซีซั่นบ่อนขันเรทอยู่ที่ สิบต่อหนึ่ง เลยนะเมื่องานนี้โจเซ่ โมรินโญ่เฮดโค้ชว่างงานถูกอ้างเลยว่าพร้อมที่จะมารักษาการแมนยูจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ให้กรณีที่ว่าบริเวณอัลโมริมกุนซือคนปัจจุบันนั้นถูกปลดจากตำแหน่งขณะที่บ่อนรับพนันถูกกฎหมายก็ขานรับปรับลดเลทมาเหลือ สิบต่อหนึ่ง แทนหนึ่งจากสิบไม่รวมทุน โดยการรายงานข่าวจากคณะของฝั่งบริคอร์ดวอเตเกจบอกว่าอัมบริมนั้นถูกขีดเส้นตายจากฝ่ายบริหารให้กู้ผลงานก่อนที่จะเบรกทีมชาติในช่วงเดือนตุลาคมเพราะหากว่ายังคงเข้ารกเข้าพงจำเป็นจะต้องเด้งจากเก้าอี้ทันทีเนื่องจากว่าการกลับเข้าโปรแกรมทีมชาติในช่วงเดือนตุลาคมมีงานสุดท้ายในการเยือนลิเวอร์พูล สิบเก้า ตุลาคมและมีโอกาสสูงมากเลยนะเพราะว่าเตะยังแอนฟิลด์ด้วยซึ่งเคยฝากผลงานที่ชิ้นโบดำมาแล้ว ศูนย์ต่อเจ็ด ในขณะนี้โอกาสพิสูจน์ตนเองของกุนซือในวัย สี่สิบเอ็ด ปีรายนี้คือสามนัดต่อไปนี้พบกับเชลซีนัดเหย้าเบรนท์ฟอร์ดนัดเยือนและก็ซันเดอร์แลนด์นัดเหย้าหากเก็บน้อยกว่า หก แต้มยังไงก็บอกได้เลยนะว่าไม่รอดนะฮะโดยเวลานี้ปรากฏชื่อของกุนซือในข่ายมากมายที่ฝ่ายบริหารของทัพปีศาจแดงเล็กเล็งมาแต่ว่ามาแรงสุดก็คือโมรินโญ่อดีตผู้จัดการทีมซึ่งคุมทัพยังโอลด์แทฟฟอร์ดระหว่างช่วงปี สองพันสิบหก ถึงธันวาคมปี สองพันสิบแปด ดีกรีในการพาทีมได้แชมป์ลีกคัพและก็ยูโรปาลีกโดยกุนซือในวัย หกสิบสอง ปีที่ว่างงานหลังถูกเฟเดบาเซ่ปลดไปยอมรับเงื่อนไขการเป็นรักษาการเฮดโค้ชจบสิ้นซีซั่นนี้เพื่อที่จะเตรียมส่งผลงานโปรเจกต์แก่กุนซือคนใหม่ในช่วงปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบหก โดยนอกจากนี้แล้วก็ยังไม่ขอมีส่วนร่วมต่อการซื้อเข้าขายออกนักเตะและก็ปล่อยเป็นอำนาจของฝ่ายยุทธศาสตร์ในครั้งนี้เป้าหมายของทีมคือการไปเตะแชมเปี้ยนลีกในช่วงซีซั่นหน้ากรณีที่โมรินโญ่ทำได้จะฟันโบนัสอยู่ที่ ห้า ล้านยูโร หรือราว สี่จุดสามห้า ล้านปอนด์ไม่รวมกับค่าจ้างที่เกิดขึ้นกระแสดังกล่าวนั้นมีมูลเพราะว่าตั้งแต่ออกจากนั่งของฝั่งโอลด์แทฟฟอร์ดไปกุนซือชาวโปรตุเกสก็ไม่เคยวิจารณ์สโมสรเก่าในทางเสียๆหายหายและก็มีพาดพิงเพียงผู้เล่นและบรรยากาศห้องแต่งตัวในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นยิ่งเวลานี้แมนยูไร้แข้งไวรัสอย่างทางด้านของมาคัสแรชฟอร์ดพอลป๊อกบาหรือว่าแม้แต่เจสซี่ลินการ์ดบรรดาโจทย์ของมูรินโญ่แล้วมันจะทำให้งานนั้นมีโอกาสราบรื่นอย่างแน่นอนซึ่งเรทนะครับผมเบ็ดวิกเตอร์นั้นตอนนี้ที่สิบต่อหนึ่งยังเป็นรองโอลิเวอร์กราสเนอร์ของคริสตัลพาเลซเจ็ดต่อสองหรือว่าแกเรตเซาเกตอดีตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษห้าต่อหนึ่งในครั้งนี้หลายเท่าตัวเลยนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อแมนยูได้ของดีฮีตันเปิดเผยสิ่งที่ประทับใจรัมเมนหลังซ้อมด้วยกันก่อนจะชิงมือหนึ่งของผีแดงในครั้งนี้เมื่อแมนยูได้ของดีจริงๆนะฮะเมื่อทอมฮีตันเองก็ได้เปิดเผยสิ่งที่ประทับใจกับเจ้าหนูรัมเมนหลังซ้อมด้วยกันก่อนที่จะชิงมือหนึ่งของมือโกผีแมนยูโดยทางของฝั่งทอมฮีตันผู้รักษาประตูจอมเก๋าของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ถึงเซนเนอร์บราเมนนายทวารเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากคณะของปริยาอันเฟิร์ฟในวันปิดตลาดนักเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยแมนยูตัดสินใจที่จะปล่อยองเดรโอนาน่าไปให้กับทางของแทรฟอนสเปอร์ทีมในลีกตุรกียืมตัวจนจบฤดูกาลนี้และก็คว้าเซนเนอร์บราเมนมาแก้ไขปัญหาผู้รักษาประตูโดยสามารถเอาชนะแอสตันวิลล่าและก็กาลาตาสลายในการแย่งตัวมาครอบครองได้แต่เซนเนอร์บราเมนถูกตั้งคำถามว่าดีพอสำหรับแมนยูในครั้งนี้จริงหรือไม่ซึ่งเขาก็ยังคงไม่เคยจะเล่นให้กับทีมชาติเบลเยียมชุดใหญ่แม้แต่ครั้งเดียวและก็ยังคงไม่ได้ผ่านการพิสูจน์ฝีมือในรายการใหญ่ก่อนจะย้ายมารับความท้าทายในพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยทอมฮีตันเองมือสามของแมนยูในวัย สามสิบเก้า ปีพูดถึงเซนเนอร์บราเมนในวัย ยี่สิบสาม ปีผ่านทางด้านของฝั่งเทรนนิ่งกราวกูรูรายการพอดแคสต์หลังจากที่ได้ฝึกซ้อมร่วมกันในทีมแมนยูแล้วในครั้งนี้บอกว่าแม้ว่าจะเพิ่งซ้อมกันได้ไม่กี่วันแต่เขาก็ดูเป็นเด็กดีจริงๆเขาดูเยือกเย็นแต่ก็มีบุคลิกที่หนักแน่น พื้นฐานของผู้รักษาประตูของเขาน่าจะประทับใจเป็นอย่างมากและผมคิดว่าผมพูดแบบนั้นกับเขาหลังจากที่ฝึกซ้อมมาแล้ว สองถึงสาม วันเขาอายุ ยี่สิบสาม ปีเพิ่งจะย้ายมาจากแมนเชสเตอร์เพิ่งฝึกซ้อมได้ไม่กี่วันในครั้งนี้และเขาก็ทำผลงานได้น่าประทับใจเป็นอย่างมากจนถึงตอนนี้ผมชอบพื้นฐานผู้รักษาประตูของเขาในครั้งนี้นะเซนเนอร์ลาเมนนั้นมีลุ้นประเดิมเฝ้าเสา นัดแรกให้กับทางด้านของฝั่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะเปิดบ้านพบกับทางด้านของเชลซีวันเสาร์ที่ สิบ กันยายนในครั้งนี้หลังจากที่เป็นตัวสำรองของอัชไตบายินเดียในเกมสุดท้ายที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์ต่อสาม เมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะก็เป็นว่างานนี้เดี๋ยวเจอกันนะครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวด่วนสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ